จตุสติปทานันจะ จตุสัมมัปปทานิกา จัตตาโรอิทธิปาดาจะ ปัญจินทริยานิบลานิจะ โพชฌังโคสัตตสังฆาโต มัคโคอัตถังกิโกตถา โพธิปักขิยธรรมมี37ประการคือ 1. สติปัฏฐานสี่ได้แก่กายเวทนาจิตธรรม 2. สัมมัปปธานสี่ได้แก่สังวรปหานภาวนาอนุรักษ์ 3. อิทธิบาทสี่ได้แก่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา 4. อินทรีย์ห้าได้แก่ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา 5. พละห้าได้แก่ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา 6. โพชฌงค์เจ็ดได้แก่สติธรรมวิจยะวิริยะปีติปัสสัทธิสมาธิและอุเบกขา 7. มรรคแปดได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ